สวัสดีครับผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อมาทำความรู้จักตัว Terminal Impulse Wave นะครับตัว Terminal ก็เป็นส่วนหนึ่งของฝั่ง Trending Impulse Wave นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตัวโครงสร้างกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ กดติดตามนะเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับในส่วนของตัว Terminal นะครับหลังจากที่ผมได้อธิบายตัว Trending Impulse Wave ไปแล้วนะครับซึ่งตัว Trending Impulse Wave ก็คือจะอยู่ในฝั่งของ Trend นะครับเราเรียนฝั่ง Sideway ไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ description ไว้นะครับ ในหรือว่าตอนท้ายคลิปก็จะมีตัว Trending นะใครที่ยังไม่ไปดูก็ลองไปดูได้ นะครับในส่วนตรงนี้มันอยู่ในฝั่งของตัว Impulse นะครับตัว Impulse เนี่ยแยกออกมาเป็น2ส่วนนะครับในโครงสร้างของ Elliott Wave เนี่ยก็คือฝั่งของ Trending กับ Terminal ทีนี้เราจะมาดูตัว Terminal บ้างว่ามีความแตกต่างอะไรบ้างกับตัว Trending นะครับเดี๋ยวไปดูตัวโครงสร้างพื้นฐานก่อน นะครับ ตัวพื้นฐานของตัว Terminal เนี่ยนะครับตัว Terminal เนี่ยก็คือ โดยส่วนใหญ่นะครับตำแหน่งการเกิดก็คือจะเกิดที่ปลายคลื่นนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นคลื่น5ของ Impulse หรือว่าคลื่น 4 ของ Zigzag หรือ Flat ก็คือจะอยู่ เป็นขาสุดท้ายเพราะว่า Terminal เนี่ยเขาจะมีกฎก็คือ เมื่อปรับตัวจบจะต้องมา completely อย่างน้อยฐานก็คือ completely ทั้งชุดอย่างเช่นถ้าราคานะครับ อยู่ที่ตรงนี้เป็นคลื่น1นะครับลงมาเป็นคลื่น2วิ่งขึ้นคลื่น3นะลงเป็นคลื่น4วิ่งขึ้นคลื่น5ตรงนี้เป็นคลื่น1คลื่น2คลื่น3คลื่น4คลื่น5ไอตัวคลื่น5ตรงนี้แหละสามารถเกิด terminal ได้ แล้ว terminal effect ของเขาก็คือจะลงมา completely ก็คือ หลุดฐาน4เพราะนั้นเวลาเอฟเฟกในการจบเลยมักเกิดที่ปลายคลื่นเพราะว่าเป็นชุดที่บ่งบอกว่ามีแรงขายเยอะและบ่งบอกว่าถ้าจบชุดคลื่นอาจจะเป็นการแยก segment ถัดไปซึ่งอาจจะเป็นขา A แรกหรืออะไรก็แล้วแต่ในภาคของถัดไปนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้น แต่ในการเกิดเลยมักเจอในรูปแบบของปลายคลื่นหรือถ้าเกิดว่า เป็นรูปแบบของขา C ก็คือถ้าตัวนี้เป็นขา A ขา B ขา C ถ้าตัวนี้เกิด terminal ใช่ไหม ตัวนี้เป็น terminal impulse นะครับเกิดขึ้นมาปุ๊บเอฟเฟกก็คือจะมาเบรกตรงนี้ อย่างน้อยคือตรงนี้แปลว่ามันก็เป็นฝั่งเดียวกับฝั่งเทนที่อาจทำให้เกิด คลื่น3ได้นะครับถ้าเราเจอในรูปแบบของ terminal ก็ถ้าเกิดเราเจอขา C terminal เนี่ย ความน่าสนใจในการซื้อนะถ้าเกิดเจอขา C terminal ของ zigzag ของ flat เนี่ยแปลว่าเราอาจจะได้เห็น 3x มีโอกาสเห็น 3x หรืออย่างน้อยก็เป็นเทรนที่ค่อนข้างแรงหรือถ้าเกิดในเจอในคลื่น 4 ที่เป็นขา C ของคลื่น 4แล้วเป็น zigzag ชุดเนี่ย ก็อย่างน้อย เราก็จะมี target ในการทำกำไรแล้ว ว่ามีโอกาสที่เราจะวาง risk reward ก็คือตรงนี้เป็นจุดเข้าตรงนี้เป็นจุดทำกำไรได้ถ้าเรามองว่าชุดก่อนหน้าเป็น terminal อันนี้คือข้อดีถ้าเราเจอเราสามารถ วางแผนได้ทีนี้ เราไปดูเงื่อนไขของเขาก็คือหลักๆก็คือ wave 4จะต้อง overlap หัว1แค่นั้นเองส่วนโครงสร้างหลักนะครับ ตัวโครงสร้างหลักเนี่ยจะเหมือนกับตัว Impulse เลยนะครับ ถ้าเกิดใครจำได้ฝั่ง Terminal Impulse Wave ก็คือหลักๆก็คือ wave 2นะครับ wave 4ต้องสลับกันนะครับ แล้วก็ ประเด็นที่2คือต้องมีคลื่นขยายนะครับ ต้องมีคลื่นขยาย นะครับ ต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งของคลื่นมาคลื่นขยาย ไม่ว่าจะเป็น คลื่น1คลื่น3คลื่น5แต่ถ้าเป็น terminal เนี่ยมักจะไม่ค่อยเกิดในคลื่น3อันนี้เป็นข้อสังเกตแล้วก็อาจจะเป็นข้อที่ ถ้าในทางปฏิบัติเป็นไปได้ยากเพราะอะไร ถ้าเกิดในคลื่น3มันต้อง completely แปลว่ามันต้องหลุดฐาน2แปลว่ามันเกิดไม่ได้นะครับ โดยในทางปฏิบัติมันเกิดไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น terminal ก็เจอแค่1 x terminal กับ 5 x terminal นะครับ แล้วก็ อันที่3ก็คือ overlap หัว1ก็คือ4กับ คลื่น4ต้องลงมา overlap หัว1ก็คือแบบนี้ สมมติตรงนี้เป็นคลื่น1ปรับคลื่น2นะครับตรงนี้คือคลื่น3เนี่ยคลื่น4เนี่ยอาจจะลงมา overlap หัว1แล้วค่อยขึ้นคลื่น5นะครับ1 2 3 4 5แต่บางครั้งอาจจะไม่ได้ overlap ที่ขานี้ก็ได้ นะครับ ในบางครั้งอาจจะไม่ต้อง overlap ที่ขาแรกก็ได้ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้คือตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็นคลื่น1นะครับ แล้วก็พักคลื่น2นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นคลื่น3ขึ้น4นะครับ แล้วก็ขึ้น5ขึ้น4ลงมาแบบนี้ นี่4ลงมาแบบนี้ นี่คือตัว terminal นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยจะเป็นขาที่อยู่ในโครงสร้างด้านในของภาพใหญ่นะครับ เหมือนกับถ้าเราซูมไปดูเนี่ย ถ้าตรงนี้เป็นคลื่นผมเขียนแบบนี้ดีกว่า สีฟ้า นะครับ ตรงนี้เป็นคลื่น1นะครับ ตรงนี้คือ คลื่น2วิ่งขึ้นคลื่น3นะครับ ลงขึ้น4นะครับ สมมตินะครับ เนี่ยเป็นคลื่น1คลื่น2คลื่น3นะครับ แล้วขึ้น4แล้วก็วิ่งขึ้น5อันนี้คือซูมอาจจะดูใหญ่ไปหน่อยเนี่ยขึ้น5ก็จะเกิดแบบนี้ เป็นตัว terminal ได้หรือขา C หรือ ขา C ของแฟลตหรือซิกแซกนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราไปดู ตัวอย่างคร่าวๆ ทีนี้ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มนะครับ ที่เทรด Elliott Wave นะครับ หรือว่าอยากได้มุมมองการเทรดก็สามารถ เลื่อนมาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีในส่วนของตัว คำว่าเพิ่มเติมนะ กดขึ้นมา แล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีในส่วนของตัวกลุ่มพูดคุยแผนสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ เป็นกลุ่มไว้พูดคุยแผนของคริปโตแล้วก็ทองคำนะครับ รวมถึงเว็บอาร์ตสถานคลื่นมุมมองการเทรดต่างๆ ใครที่สนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ นะครับ ในส่วนของใครที่อยากจะเริ่มต้นลองเทรดก็คลิกลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้ อันนี้เป็นลิงก์เปิดบัญชีของทางโบรกเกอร์ Exness นะครับ ข้อดีก็คือฝากถอนไวนะครับ ไม่มีค่า swap นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของช่วยป้องกัน stop out เวลาเจอ slippage ได้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ถ้ามาดูตัวอย่างของกราฟจริงตัว terminal เราเจอกันบ้างไหม บางทีอาจจะเจอนะผมไม่ได้หาตัวอย่างไว้ เดี๋ยวลองดูว่ามีตัวอย่างให้ดูไหม ตัวอย่างของ terminal นะครับ เหมือนของทองน่าจะมี เหมือนล่าสุดน่าจะเป็นชุดนี้ นี่ผมเอาตัว แจ้งเตือนออกก่อนนะ ล่าสุดน่าจะเป็นชุดนี้ ก้อนนี้นะครับตัว terminal ถ้าตรงนี้เกิดมาเป็นสมมุตินะครับรูปแบบตรงนี้คือจะเป็นขา A นะครับ ขา B ตรงนี้คือขา C นะสมมติทั้งหมดตรงนี้คือขา C ตรงนี้เราจะเห็นว่า4เนี่ยอาจจะ overlap หัว1นะครับตรงนี้ overlap หัว1ทำให้เอฟเฟก ในการจบชุดคลื่นของเขาก็คือ completely ที่ฐานก็คือขึ้นไปที่ด้านบนนะอย่างน้อยคือขึ้นไปที่ด้านบนเนี่ยตรงนี้คือตัวอย่างในการเกิดของ terminal ทีนี้สิ่งที่เราต้องมาเช็คก็คือคลื่น2กับคลื่น4สลับกันไหมนะครับว่าเป็น terminal ที่ดีต้องมี อิงกฎของ impulse แล้วก็4 overlap หัว1ไหม2 4ต้องอยู่ฐาน2นะครับแล้วก็มีคลื่นขยายไหมลองเช็คคร่าวๆว่าตรงนี้มีคลื่นขยายไหม เป็นก้อนนี้นะครับเนี่ยค่อนข้างชัดเลยตรงนี้เป็น ถ้าตรงนี้คือฝั่ง อาจจะเป็นในรูปแบบของ terminal ฝั่งขาลงตรงชุดเนี้ยที่เป็นชุดย่ออาจจะเป็นขา A แรกเนี่ย ตัวนี้แล้วขึ้นขา B เนี่ย ก็เนี่ยตรงนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้ขึ้น1ขึ้น2ขึ้น3ขึ้น4ขึ้น5เราจะเห็นว่า4 overlap หัว1แล้วถ้าดูน่าจะ2นี่น่าจะเป็นแฟต4อาจจะเป็นซิกแซกนะก็เข้ากฎการสลับ แต่ทีนี้ คลื่นขยายมีไหม คลื่นขยายถ้า1ถ้า3ไม่ได้ขยาย5ล่ะ5ไม่น่าจะขยายนะตอนนี้ก็คือลุ้นอย่างเดียวคือ1 1 1 1 1 x terminal 5ไม่ได้ขยายเพราะฉะนั้น หาลอง1กลับไปเทียบกับ3หน่อย1มีความยาวน้อยกว่า3แต่ตัวอย่างมันอันนี้ก็คือใกล้เคียงแต่จริงๆถามว่าแบบนี้เป็น terminal ไหมอาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะไม่ใช่เพราะว่าไม่มีรูปแบบของ โครงสร้างของคลื่นขยายแต่ผมยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆว่าหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ แล้วมันจะอยู่ในชุดของโครงสร้าง ของฝั่งถ้าเป็นฝั่งของฝั่ง sideway ก็อาจจะอยู่ในฝั่งของ A B สมมติว่าตรงนี้ขึ้นมาเป็นคลื่น1นะตรงนี้เป็นขา A ตรงนี้คือขา B อาจจะอยู่ในขา C ตรงนี้คือสามารถเกิด terminal ได้ ถ้าตรงนี้เป็น flat ก็ได้ หรือเป็น zigzag ก็ได้ ประมาณนี้นะหวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองที่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะรู้จักตัว terminal มากขึ้นนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วยเดี๋ยวถ้าคลิปหน้ามีอะไรมาพูดคุยกันต่อก็จะมาอัปเดตให้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสุดท้ายขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ